อย่าเล่นเนี้ย
แม่บอกให้ซื้อเหรอ
ใช่
แม่บอกตอนไหน
ก็หิ้วไปโรงเรียนไงไม่เข้าใจเหรอ
แม่บอกตอนไปโรงเรียน
ใช่
บอกว่าให้พ่อพามาซื้อ อ่ะทำไมแม่ไม่มาพามาซื้อ จะเล่นอะไรจะเล่นอะไรตัวไหน
ก็
ตัวนั้นเหรอ
ไม่เคย
แน่ใจ
ไม่เคยเล่น
ดู อย่างอื่นไหม ไม่เคยเล่นไหนเต็มบ้านดูอย่างอื่นไหม เจ้าตัวนั้นเหรอ
หนูไม่เอาครัว นี่หรอ
เจ้าตัวนี้ แน่ใจพอแล้วใช่ไหมไม่เอาอีกแล้วใช่ไหม แน่ใจนะตัวนี้นะ
หรือว่า จะเอา
เอาเลือกเอาตัวไหน เอาเลือก
ตัวนี้
เอาตัวต่อตัวนี้ขนมไม่เอานะ ตกลงเป็นตัวไหน
เอาตัวนี้
ตัวนี้นะไป
ใช่
มันคืออะไร
ติ๊กชา
เอาต่อยังไง
แล้วจะเก็บ Oh my gosh what you
ก็แกะกันเสร็จแล้วครับแกะกันเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมา
ยัง
ต่อครับต่อให้เป็นบ้านนะฮะเป็นบ้านนะฮะเป็นตัวต่อบ้านของน้องฟ้าใสนะครับ
โอ้ยครับ
เดี๋ยวจะเอาโน้ตบุ๊กออกก่อน เสร็จสักทีครับเนี่ยครับใช่ไหมครับน้องฟ้าใส
ใช่ แล้ววางตรงไหน
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
วางตรงไหนพ่อ
เอาละครับวางตรงนี้ครับ เก้าอี้ครับ โต๊ะโอเคนะครับเสร็จนะครับบ้าน รีวิว
อย่าทำอีกอะแล้วปิดประตูก่อน
ครับรีวิวบ้านนะครับ
ปิด
โมเดลบ้านนะครับโมเดลบ้านเอา
พ่ออย่าสร้างใหม่ได้ไหม
ฝากติดตาม
ปฏิตามว่าแต่แม่นะบ๊ายบายอย่าสร้างใหม่ได้ไหม